กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายงานเปาเกมเมอร์ Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวเกม Minecraft มีปีกกันเลยนะครับ ตัวเกม Minecraft มีปีกนะครับนี่นะเครดิตโดยพิซเนเกมเมอร์ทีวีน่าเห็นไหมมีโล่ติดด้านข้างเท่ปะล่ะ แล้วก็มีดาบด้วยนะครับอันนอไงคือ skin คุณเป็นยังไงนะครับ ปีกมันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับอันนอเจ๋งมากเตอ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 นั่นน่ะเท่มากนะผมว่าเดาจังใดกับบรรลุเดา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 คนละเรื่องเลยนะครับ เราไปออกดู skin ตัวอื่นของผมกันหน่อยดีกว่านะครับ First new skin ก็ไปดู skin ของผมกันเลยนะครับ เราจะเลือกเป็น skin ตัวไหนดีครับ เอาเป็น skin ตัวนี้ละกันนะปีกจะเป็นยังไง เช็ดเคเช็ดเท่เท่ว่ะอันนะเท่มากเลยนะครับ คือคนอื่นจะมองไม่เห็นปีกของเรานะครับ เฉพาะเราเท่านั้นนะที่จะเห็นได้นะครับ นี่ เอ๊ะ ไม่มีดาบวะ <laughs> มันมีนะแต่มันมองไม่เห็น <laughs> นะครับ มันก็เป็นอะไรประมาณนี้เลยนะครับอันนอเอออ่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยน skin เราจะไล่เรียง skin ที่ผมสร้างเรื่อยๆเลยนะครับเรื่อยๆเลยเรื่อยๆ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 นะจ๊าบนะจ๊าบอีกแล้วมาเดี๋ยวเราไปหา skin จุ๊บจุ๊บskin ไหนดี เอาเป็น skin นี้ดิ สวยป่าวะ เฮ้ยเช็ดเคใช้ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเทอยู่นะ เทอยู่ เช็ด จัดไป จัดไปอีกหนึ่งดิ นะครับ เราจะไล่เรียง skin ที่ผมสร้างเลยเราจะลองเป็น skin ตัวนี้ของผมที่ใช้อยู่ปัจจุบัน เช็ดเคเทสัตรัสเซียนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองแบบเซิร์ฟเวอร์ คือคนอื่นจะมองไม่เห็นปีกของเรานะครับ แต่เราสามารถเห็นปีกของคนอื่นได้ เพราะว่ามันจะเป็นเติม เพราะของเรามันเป็นตัวเกมมีเห็นปีกหรือไม่ปีกไง เดี๋ยวเราลองไปดูเซิร์ฟ LBSG นะครับ loading โอ้โหยเช็ดเค เดี๋ยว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 เฮ้ยชอบปีกผู้หญิงนั่นว่ะ skin ซูเปอร์โกอะเท่ดี เนี่ย เอ้ย ปีกเท่ว่ะ เฮ้ยเช็ดเคอุ้ย สัตว์สีแดงแม่งก็สวยดีนะครับ อ้าวไรโบนแม่งเปลี่ยนใหม่อีกแล้วอะเออ เอิ่ม เลือกสับแบบนี่ผมสายนี้นะครับ ไม่เนี่ยผมสายนี้เลย นี่ครับผมว่าแม่งก็ เฮ้ยเท่ใช้ได้เลยนะเนี่ย เรามาลองไล่หา skin กันดีกว่าโอ้ยนี่ก็สวยนะ ไอเช็ดเช็ดเค skin อะเท่อะไม่ใช่ชอบ skin นี่ผมชอบตรงปีกเขาอะแม่งสวยอะเออปีกสีแดงมันก็เท่ดีนะอันนั้นก็เป็นอะไรประมาณนี้เนาะแน่นอนครับไม่พลาดลิงก์ก็จะใต้ล่างคลิปนะใต้ล่างคลิปเลยนะครับไปแล้วนะครับผม see you again เย้เชอรี่คำพูดวาจาใด18บวกหรือ 18บวกประการใดหรือคำหยาบประการใดนะครับขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บายเจอปืนนะปีกสวยเปล่า